Almond Star
มาแล้ว
วันนี้มาเปิดร้านระบายสีกันจ้า ความที่ร้านเราเป็นสไตล์ camping แล้วก็เป็นร้านแบบเคลื่อนที่เนาะ แล้วก็ต้องมาตั้งร้านกันแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยระบายสีกันได้นะคะ
มาระบาย
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น เปิดแปดนาฬิกาถึงบ่ายโมง
พี่คะทำไมเปิดแค่บ่ายโมงคะ
ความที่เราเป็นสไตล์ camping open air เธอตอนเช้าบรรยากาศจะเย็นสบายมากเลยแต่หลังบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยคือร้อนมากมาร้านระบายสีนะจ๊ะเธอสามารถ
ใครที่จะ
search ใน Google Map ได้เลยจ้ะชื่อร้าน จะ search ว่าร้านระบายสี Almond Star ก็ได้ หรือจะ search ว่า Marco Slow Bar ฉะเชิงเทราก็ได้จ้ะเจอหมดเลยนะจ๊ะนี่เลยจัดเรียงเสร็จแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะแต่ถ้าเธอขับมาเธอจะเห็นป้ายหน้าร้านนี่ฉันก็จะกางให้ดู ถ้าเห็นป้ายเธอจะรู้แน่นอนเลยว่าเป็นร้านฉันแน่นอนเพราะว่าทำไมจ๊ะมันจะมีใบหน้าของฉันจ้ะอยู่บนป้ายแบบนี้เลยปังเขาให้ สวยเด่นเป็นสง่าแบบนี้เลยค่ะ ดูป้ายนะคะที่ฉันออกแบบเองเธอเลิศๆเลยมาค่ะแล้วแม่ค้าก็ต้องนั่งเก้าอี้เหมือนกันนะคะนี่เลยกางเก้าอี้ให้นั่งค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเก้าอี้นั่งเคยมีครั้งนึงเปิดร้านแรกๆเธอลูกค้ามานั่งไม่มีเก้าอี้นั่งแม่ค้าก็ต้องสละเก้าอี้ตัวเองให้ลูกค้านั่ง <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ยังไงคะว่างค่ะไม่มีคนเลยนะคะ เงียบกริบเลยนะคะอ่ะกางแล้วร่มกันหน่อยค่ะเดี๋ยวแม่มาขามันจะร่วงลงหัวดิฉันนะคะบรรยากาศก็จะเป็นร้านคาเฟ่ที่เป็นกับสไตล์ camping แบบนี้เลยค่ะมาสามารถมาระบายสีกันได้เลยนะคะ มีเครื่องดื่มบริการพร้อมเลยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ แบบ feel ป่าๆแบบนี้ไว้น่ารักอย่าลืมแวะมาหาแม่ค้ากันนะคะไว้เจอกันค่ะ